โอ้นะยังไม่จบครับ ยังไม่จบอีก ขออนุญาตลง
ตกเหรอ
YouTube ด้วยนะครับ
ครับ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 เป็นครับ
FC นะว่าหมึกเองครับผม ใช่ของใหญ่มาตอนท้ายเหลือนู่นนู่น นู่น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 นะวิ่งวิ่ง วิ่ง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  นั่นนะปลาเล็กจะขวางจะขวาง <laughs> บังบัง โอ้โห นั่นอุ้ย สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีนานาทุกคนครับ หมึกเล็กตกปลาพาเที่ยวครับผมนาปลาหมึกครับกับนาปลาเล็กมื้อนี้ ออกหมายกันสวยๆครับ ตอนนี้นะปลาหมึกอยู่ คลองพระองค์เจ้าชยานุชิต เขต แถวหลวงแพ่งครับผมเลยถนนหลวงแพ่งขึ้นมา หมายนี่เคยเห็น มีหน้ามาลงกันอยู่ครับกับหมานอยู่ มาสวยๆแล้วล่ะผักตบก็หลายแต่ว่า หม่องที่เฮาลงนี่พอดี มีช่องว่างครับปลากำลังขึ้น จังได๋แล้วเดี๋ยวนาปลาหมึกกับนาปลาเล็กลงขั้นเสร็จแล้วครับเดี๋ยวเราจะมาคุยรายละเอียดกันครับผม ไปนาปลาเล็กเฝ้าละสวยละ มาเบิ่งอุปกรณ์ที่นาปลาหมึกใส่มื้อนี้ครับขนาด นาปลาหมึกเกี่ยวเป็นเม็ดโฟมน้อยๆเลยครับ ตาเบ็ดมื้อนี้เป็น ซุ่งจินุ เบอร์1ครับ ตะกร้อรีเวทขนาด3เส้นครับผม ชิ่งล่างชิ่งบนครับยาวประมาณ5เส้นครับผม เหยื่อก็เป็นเหยื่อหน้าปลาหมึกครับมื้อนี้ เหยื่อหน้าปลาหมึกก็ใส่กันกับ ลำมกของนาชันชัยครับ เหยื่อปลาถุยนั่นเองกับ ลำของนาปลาหมึกครับ มา ตามรุ่นตามเชียร์กันครับ เห็นปลาขึ้นดีดีสิมานบ่ ฝั่งทั้งพูดจะเป็นทางรถไฟ
ลงหน้าอีกแล้วนะปลาหมึก
โอ้ หมดไปไกลแท้ เซเว่นตาดำบ่มองบ่เห็น เนี่ยลงน้ำแล้วครับท่านผู้ชม เนี่ยลงน้ำเสร็จตอน 8:35 น.ครับ ปลาขึ้นน้ำดีดีจะเป็นปลาหยังดอกปลาหมึกกระเบื้องบ่ออก <laughs> เพราะว่า พักตบครับไหลมา ติดสะพานตรงสีขามไป สะพานหมองนี้ครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ ผักตบไหลมาติดสะพาน ตรงสีขามไปตรงหมู่บ้านพฤกษาครับ นั่นปลากล้วยหนาๆนั่น ย้อนไปเมื่อเกือบ2 ปีที่แล้วครับหน้าปลาหมึกเคยมา ลงครับได้ปลานิ่นใหญ่ไปหลายแต้มอยู่ครับนะ มื้อนี้ขยับขึ้นมาหน่อยนึงครับเพราะว่าผักตบหลาย นี่แหละครับปลากำลังขึ้นน้ำเลยครับเดือดเลยเนี่ย จะเป็นปลาซักเกอร์หรือว่าเป็นปลา สวาย มาตามรุ่นตามเชียร์ครับเป็นกำลังใจให้นะปลาหมึกกับนะปลาเล็กกันด้วยครับผม ไป สิได้งัดบ่มื้อนี้ มาเอามาเฮ็ด ผมอยู่กันครับผม
อยู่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 
อยู่
อยู่ไหม เป็นไง
อยู่ครับปลาเล็ก นี่มาแล้วครับผมแต้มแรกของเฮา
ปลาตะเพียน
โอ้มาอย่างเร็วครับพี่น้อง <laughs> ตะเพียนครับผม ปลารับแขก ที่นี่ ที่พ่อได้อยู่นั่นนะโอ้ยพันเขาแล้วตะเล็ก
เอานี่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 
อยู่บ้านเนี่ย
อยู่ใส่ย้อนเลย
อยู่ โอ้ กินแล้วครับกินแล้วครับนี่โอ้ โอ้ โอ้ ปลาเล็กไข่อยู่หันนะเด้อ โอ้ หน้าครับกินทีได้แบบนี้นี่ โอ้นี่ใส่งามโอ้ อันนี้ใส่งามปลาเล็ก
ตะเพียนบ่
โอ้น่ะปลาตะเพียนใหญ่
ปอ ด ปอ
โอ้
ด
ตีเบ็ดลงยังบ้านได้หอด5 นาทีนะครับผมเอาเร็วครับ2 แต้มครับผมเดี๋ยวยับไปยับไป ไปเงียบไป โอ้ยหลุดซะ โอ้น่าครับตีเบ็ดลงยาบ้านได้หอด5 นาทีครับ2 แต้มมาเลยครับนี่ โอ้ มาตั้งแต่แต้มที่3อ่ะ <laughs> จัดไปครับผมมันหมานครับมันหมานพี่น้อง ไปเลย
อยู่พี่มึกอยู่
อยู่ นาปลาเล็กซับเด้อซับเด้อนาปลาเล็กซับแล้ว
<laughs> เป็นจังได เป็นจังได
ถึงเฮียให้ถึงปลาโอ้มาแล้วมาแล้วนาปลาเล็ก นี่ฮะโอ้สบายหน่อย
<laughs>
โอ
สบายน้อย
้ เห็นขึ้นน้ำอยู่ตุ้มตั้มตุ้มตั้ม
อยู่ไหมนะ
หมดแล้ว
อยู่ไหม
เดี๋ยว ก็รู้ โอ้มาอีกแล้วตะเพียน
<laughs>
ตะเพียนสวยงามครับ
สวย
หลัง5 โมงพี่จะไปกินเลย มาถึงก็นั่นบอกอู้กด
เอาดึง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 พี่มึกอยู่ไหมนะ
โอ้ไม่ทัน พลาดแล้วเราพาไปเต้าหนึ่ง อุ้ยทันนะปลาเล็ก
ทันเหรอ ปลาอะไรปลาอะไร
โอ้ตะเพียนใหญ่
เพียนใหญ่ ติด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  ไหนไหน
นี่
อุ้ย เกาะแล้ว โอ้ ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาแล้วครับหมายนี้ จุดยุทธศาสตร์ใครก็ไม่ลง
เอา ภาษาอีสานหายไปใส่ละ
อ้าว <laughs> ย่านนานาฟังบ่หุ่นเลียงครับก็เลยบอกภาษาอีสานปนภาษาไทยอย่างสิล่ะ
<laughs> คันนี้ยังอยู่เหรอ เออยังอยู่พี่มึก ตึงไหม ตึงไหม
มือเลย
นะปลาหมึกว่าตึงมือค่ะนั่นนะ
โอ้โห
เอ๊ะปลาอะไรเนาะ มายังมายัง
โอ้ ปาดนี่เลย <laughs> กำลังใสสวยเลยครับ
อุ้ยกำมัง ของเจ้ากำมังสวย เอา พี่โกงไป หนีเลย
มานี่คันไหนกด
เอาพี่หมึกแค่นั้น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 เห็นไหม แกะปุ๊บกินปั๊บ เป็นไง ระวังนะ
มาที่นี่
กำมัง
กำมัง
กำมังค่ะ อยู่ไหม อยู่ไหม
โอ้
<laughs> ปลาตะเพียนใช้สวยเลยค่ะ
เปลี่ยนไปงามครับท่านผู้ชม
<laughs>
โอ้
เอ้า
อยู่ไหนนะปลาเล็กอยู่ไหน ปลาเล็กอยู่ไหน
โอ้ย
เอ้า โอ้ย ดูจะหนาวเนาะ อุ้ยขนาดกด
เฮ้ย พี่มึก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 
ไม่กด ปลาเล็ก
อยู่ไหม
แห้ง
เฮียงอีกแล้วเฮียงอีกแล้ว ดึงเลยดึงเลยพี่มึกดึงเลยนะ
อะไรวะ
อุ้ยดึงแรงอะ อะไรอะดึงแรงจัง
ดึงแรงมากนะปลาเล็ก ขยับไปตรงนู้นระวังเหยียบระวังเหยียบคันเบ็ด
มายังมายัง
ดูดิดูคันดิ ดูคันที่โกง
โอ้ มาทางนี้มาทางนี้
สู้สู้
ลงไปแล้วค่ะนะปลาหมึกลงไปข้างล่างแล้ว ปลาอะไรดึงแรงแท้ ยังไม่เห็นตัวค่ะ
ไม่ยอมขึ้น
ยังมุดมุดนั่นนะพี่มึงมุดมุด
ว้า
<laughs> มุดอย่างเดียวเลยนะคะ
โอ้ยมุดน้ำอย่างเดียวเลยกดอุ้ย
ดึงอย่างนี้ ดึงดึงดึง
นะครับ มาทางโล่งๆสิลูก
<laughs> วิ่งเข้าป่าอย่างเดียวเลย
นี่ตะเพียนไส้งามๆพี่น้องผม นี่
ตะเพียนไส้งาม
ตะเพียนไส้งามๆมาอีกแล้วครับพี่น้อง อุ้ยนะอุ้ยกด
พี่มึกพี่มึกพี่มึกเร็ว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 อยู่ไหมนะอยู่
คันแล้ว เหลืออีกคันเดียวแล้ว
<laughs>
อู้วิ่งเลยนู่น
มุดไหม ไม่มุดใช่ไหม
โอ้โห โอ้ตะเพียนใช้งามรุดจ้อยโอ้ยยัง ยกไม่ได้ยกไม่ได้
อุ้ย
ปาดพี่โท ตะเพียนไงพี่น้อง โอ้ เลยเบ็ดอยู่คันเดียวเลยครับตอนนี้ไป โอ้
โอ้ย พี่มึก
ปลาอะไร ปลาอะไรเหรอ เฮ้ยสวยไหม โอ้ โอ้ มาแล้วท่านผู้ชม นี่ นักปลาเล็กจัดการให้
สวยเลย
สวยเลย
<laughs>
โอ้นั่งรอตั้งนาน
นั่งรอตั้งนาน
นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 2 โมง กับอีก10 นาที ก็ตั้งแต่ 11 โมง ปลาก็เริ่มกินห่าง ถึงขั้นแบบว่าไปจากเที่ยงก็ห่างมากครับ แต่สภาพน้ำดีขึ้นนะครับดีขึ้น น้ำเริ่มใสแต่ว่าอากาศวันนี้รู้สึกว่าร้อนจัดครับ เมื่อวานนี้ยังหนาวอยู่เลยครับเมื่อวานนะปลาหมึกนะปลาเล็กก็ลงคลองเจ้าช่วงฝั่งทางโน้นเหมือนกัน
พี่มึกพี่มึก คันกลาง
ไป
ทำไม
เอาใหม่ครับเทค2ก็เมื่อวานนี้ก็ลงคลองเจ้าเหมือนกันครับ วันนี้ก็เลยมาลองจุดนี้ตรงป่ากล้วยที่ถ่ายให้นานาได้ชมกัน ก็เลยคิดว่าจะเก็บคันแล้วครับผม สำหรับปลาวันนี้ก็พอดีมี FC นาปลาหมึก อยู่ฝั่งทาง กอไผ่ครับก็เดินไปซื้อกาแฟร้านตรงนี้ ร้านตรงนี้มีกาแฟขายด้วยนะครับนะมาก็สะดวกสบายครับ แต่อย่าลืมเก็บขยะกันด้วยนะครับ เก็บขยะกันให้เรียบร้อยเพราะตรงนี้เป็นที่ส่วนบุคคลครับ ที่จอดรถก็สะดวกสบาย ก็เขาก็ไม่ได้ห่วงครับเจ้าของก็อยู่ข้างๆนี้ แต่เรามาเราก็ต้องเคารพสถานที่ช่วยกันเก็บขยะให้เรียบร้อย แล้วน้าปลาหมึกสรุปแต้มให้ชมครับสำหรับปลาก็เดี๋ยวไปให้นะ FC ข้างๆนี้อย่าลืมทักทายนะปลาหมึกกับน้าปลาเล็กกันด้วยนะครับ ท่านอาจจะได้ปลาไปกินที่บ้านฟรีๆอย่างนี้นะครับ สายตกปลาแจก โอ้พอได้กับข้าวอยู่ครับผม
อืมใจสวยด้วยเนาะ
นี่ ตะเพียนใช้สวยๆทั้งนั้นเลยครับ ตะเพียนกระมัง ไปครับเดี๋ยวปลาไปให้ FC แล้วก็จะมาเก็บอุปกรณ์ กลับไปพักผ่อนกันก่อนครับ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะครับทักทายกันได้ครับผมเจอกันที่ไหนก็ทักทายกันครับ แล้วท่านจะได้ปลาไปกินที่ฟรีไปนี่ ทั้งหมดนี้ก็ ไปกับข้าวเป็นมื้อเลยครับผมไป เราให้น้าปลาเล็กถ่ายบรรยากาศ ให้ได้ชมกัน
เอาพี่หมึกพี่หมึก คันซ้ายคันซ้าย
พูดได้บ่ ฮะ
คันซ้าย
อันไหน
คันซ้ายสุด
นี่บ่
อืม
อุ้ยพูดได้บ่
อยู่บ้าง
เอาปลาไปให้เขาแล้วนะครับท่านผู้ชม
ลอยมาเฉยแหละ
ไปครับ ตัวนี้จะเอาไปให้เขาหรือจะปล่อย
ไหน เอาไปโหลด
เอาไปให้เขานะ
อืม
มา
อืม
เอาไปให้เขาก่อนครับ จะไปเริ่มติดขัด
<laughs>
โยนลงไปตรงนี้ มา เอาไปให้เขาอยู่ ขนาดคุณแล้ว
พี่มึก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 
โทรศัพท์โทรศัพท์โทรศัพท์
ถามกู
โทรศัพท์โอ้ย นี่บอกโทรศัพท์ก่อน
ถ่ายอยู่
โอ้เดี๋ยวนะ มาตอนท้ายอีกแล้วครับ
ปลาอะไรไม่
ปลาอะไร
รู้
วิ่งเหรอโอ้นู่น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 โอ้ยไม่ใช่ของใหญ่มาตอนท้ายเหรอนู่นนู่น นู่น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 นะวิ่งวิ่ง
มันวิ่งตามมา
วิ่ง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 
ไหน
นั่นนะปลาเล็กจะขวางจะขวาง <laughs> บังบัง โอ้โห นั่น
อุ้ย
อุ้ย
พี่มึก
อุ้ย
เร็ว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 
อุ้ยต้องตักแล้วครับเดี๋ยวนะปลาเล็กอยู่เฉย อยู่เฉยคนโอ้โหมาเอาตอนท้ายอีกแล้ว ของใหญ่เข้าตอนท้าย เดี๋ยวโอ้เดี๋ยวเราต้องไปให้ FT อีกเดี๋ยวนะ ปลาเล็กอยู่เฉยนะ โอ้อะไรนั่น
ปลาอะไรอ่ะ
นวลจันทร์นวลจันทร์ถือ เดี๋ยวถือกล้องถือกล้อง
อืม
ถือกล้องไว้ถือกล้องไว้โอ้เดี๋ยวนะมาตอนท้ายครับ นี่เอ้ยนี่
<laughs>
ระวังระวัง โอ้ยจะกลับดีไหมนี่ <laughs> เก็บคันแล้วก็ดันมา
มันวนหลายรอบแล้วนะ
นี่ โอ้ในที่สุดของใหญ่ก็มา โอ้ มาแบบนี้ทีไรเก็บคันทีไรเป็นตลอดเลยครับ เหลือ2 คันสุดท้ายแล้วมาดูจะกินครบไหม
<laughs>
<laughs> แล้วของใหญ่ คันยังคือชาติ
นู่นมันมีฟอง
ช่างมัน ไป แล้วของใหญ่ก็ชอบมาตอนท้ายเลยครับไป เราเอาไปให้ FC กันดีกว่า พอดี น้าเขาตกอยู่ตรงนู้นครับ น้าปลาหมึก เอาปลาพี่เขาหมดแล้วนะครับ ก็พอดี ปลาชุดที่แล้วมาให้ โอ้นะยังไม่จบครับ อ๋อยังไม่จบอีก เดี๋ยวขออนุญาตลง
ตกเหรอ
YouTube ด้วยนะครับ
ครับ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 เป็นครับครับติดตามอยู่
FC นะว่าหมึกเองครับผม พอดีกำลังจะเก็บคันเมื่อกี้น้องดึงตึ๊บเลย
เอออันนี้ปลา
ตัวใหญ่
ยี่ซกครับผม
เรื่อง นวลจันทร์โมเมนต์บ่นี่
ยี่ซก
ยี่สงหรือนวลจันทร์
ยี่ซกครับ
ขอบคุณหลายๆจ้า
ก็เอามาให้นาเขา ไปครับผมทีนี้กลับจริงๆแล้วครับ
ครับผม
แล้วสองคันไม่รู้จะกินอีกหรือเปล่า
ครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับได้มาได้ผู้ติดตามเพิ่มอีก2
ครับผม
คนแต่ผมติดตามเจ้าละโดนแล้ว
ขอบคุณครับผม
เดี๋ยวเห็นอยู่ใดเดี๋ยวจะเข้าไปทักทาย
ครับผมทักทายนะปลาหมึกรับรอง
อ๋อ
จ้าจ้า
ได้กินปลาแน่นอนครับผมสวัสดีครับ
หมาลาบอยู่แน่นะ
ใส่เรียบอีกแล้ว